ทุกวันนี้คำไหนที่มีต่อเต่า จะกลายเป็นคำน่ารักทันทีเอาอ้วน ตู
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการใหม่ของช่องเรา นี่คือรายการ Hello สมอง <laughs> อี พี ที่หนึ่ง ก็วันนี้ก็ให้เพื่อนมันคัดคลิปตลกตลกมานะ ก็จะมีประมาณ ห้าหกคลิปนะ มาดูคลิปแรกเลย บางบางบาง ไอ้เหี้ย คือมึงต้องว่างขนาดไหนอะ คนว่างสองพันยี่สิบเนี่ย มึงต้องว่างขนาดไหนเอ๊ะซูเปอร์ฮีโร่ไอ้สัส <laughs> พอเลย มีสาระหน่อยไหมเนี่ย คือ เราให้เป็นเยี่ยมนะครับผม มากกว่าห้าเยี่ยมคือ วี พี อันนี้เอาไปสามเยี่ยมไหม เยี่ยม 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 คลิปแรกของรายการเลยแม่งเอาเต็มสามเยี่ยมดีครับดี เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนเคยดูแล้วหรือเปล่า อ๋ออันนี้ไง อ๋อเปิดประตูไปหยิบไม้ เฮ้ยอันนี้เก็บกุญแจด้วยว่ะแปลกแปลกแปลก <laughs> ไอ้เพื่อนเวน คือคน เนี่ยไอ้คนคนถือไม้ผมบอกเชี่ยมึงก็เก็บมาแล้วโยนไปทำไม สองไลค์ไป อันนี้อะไรอ๋อซ่อมทาง <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> คนหนึ่งก็ไม่ขับ เจอพ่อไอ้สัส <laughs> เจอพ่อ เฮ้ยไม่ว่าด้วยไอ้เหี้ย เจออีกคัน โคตรเหี้ย คือที่แรกผมคิดว่าเนี่ย คือที่แรกผมคิดว่ามันจะแบบขี่ม้าแบบลุยด่านไงแบบแทรกมาช่องรถกระบะแบบไปแบบพิ้วไง แหวกแหวกแหวกดี เอาไปสามไลค์นะ ไลค์ไลค์แล้วก็ไลค์ครับผม เปิดรายการมาก็ฮาเลย เฮ้ยพี่บังพี่บังลูกพี่ลูกพี่
ทุกวันนี้คำไหนที่มีต่อเต่า จะกลายเป็นคำน่ารักทันที
ทำไมเสียงเบาจังวะ เร่งเสียงแป๊บนึง
ตัวอย่างเช่น ตะเอง
อะไรวะแรกๆกูไม่ได้ยิน
ทุกวันนี้คำไหนที่มีต่อเต่า จะกลายเป็นคำน่ารักทันที
เออใช่จริง อันนี้จริง
ตัวอย่างเช่น ตะเอง
กูใช้บ่อยมาก
ตัวเล็ก ตะเอ ตอกแตกตะมุตะมิ
ตอแตคืออะไรวะ
เต้าอ้วน ตู
อัน อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ หกไลค์ หกไลค์ ไลค์ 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 ไลค์ครับผม ไม่ใช่ ผม ผมไม่เกี่ยวนะ ผมคนดูเฉยๆนะ เขาเป็นคนอัดนะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวผมนะ อาร์เซนอลเตะให้ลิเวอร์พูลยังไงครับ วัตฟอร์ด วัตฟอร์ดเลี้ยงมาแล้วยังไง ยิงไปเรียบร้อยช่วยแฟนทีม โอ้โห เสียงเพลง เบาเบาฮะ เยี่ยมเลยเนาะ ไลค์ ไลค์เดียวพอนะเมื่อกี้ ไลค์ เฮ้ย ทหาร
ละแม่นว่าเด้นางอลิงตกสังหางสันติงลิงติงลิงติงอะลิงติงลิงติงติงลิงติงอะลิงติงลิงติงสวดมองนี่นู่นมองนั่นอลิงตกสังหางสัน
อ้าว คลิปมีแค่เนี้ย เอาไป เอาไป เอาไปสองไลค์ป่ะ ไลค์ ไลค์ เอาที่ให้นี่มีพอร์ตนะ นี่ แหม หน้าพี่คนนี้ หน้าพี่คนนี้ไง เนี่ย สองคน สองไลค์ ดีอ่ะ มาถึงกันที่คลิปสุดท้าย อุ๊ย ปกคลิปก็ดีแล้ว
แม่นกจำเธองามสุดประจำปีละเธอมีเรื่องที่ทำเส้นมีเหมือนบังกะอายุ
เฮ้ย ดีดีเลย
ทันว่าเลยอยากจะเจอในทันที่เข้ามาได้หมดแต่ตอนนี้ไม่มีคดีบัญชาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยเห็นอกเราอยากจะทดก็เธออย่าพึ่งเข้าหยอก
อืม หกไลค์ครับผม <laughs> เฮ้ย คนนี้ผมรู้จัก พิกกี้ พิกกี้ อยู่สปป.ลาว <laughs> ให้ ไม่อยากไฮไลท์อะ ให้ love you ได้ปะ <laughs> หยอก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  เอาไป หกไลค์ไป <laughs> หยอกหยอก สาม สาม ไลค์ ไลค์ แล้ว ไลค์ <laughs> ก็ วันนี้ก็ ขยายไงวะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Hello สมอง อี พี ที่หนึ่ง ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ใครมีคลิปตลกตลกก็ ส่งมาได้นะครับที่เฟซแบงค์จับนะแบงค์จับ เฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้น โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ